สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบเอ็ด กันอีกครั้งนะครับ ตายเมื่อไหร่ ไม่มีใครรู้ แต่เราสามารถรู้แน่ใจว่าหลังความตายเราจะได้รับร่างกายใหม่เหมือนพระเยซู ถ้าเราเชื่อแล้วใช้สิทธิ์ สิทธินี้พระเยซูคริสต์ได้กระทำให้กับท่านสำเร็จแล้ว เพียงท่านเข้ามาใช้สิทธิ์ของท่านเท่านั้น ถ้าท่านไม่ใช้ก็เสียไปเปล่าๆ น่าเสียดาย และจะเสียใจเป็นทุกข์อยู่ในความพินาศไปถึงนิรันดร์ ในพระธรรมยอห์นบทที่สามข้อที่สิบหกได้บอกว่า เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกและมนุษย์ จนได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ คือพระเยซู เพื่อทุกคนที่เชื่อในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศ วิญญาณตายอยู่ในบาป แต่มีชีวิตนิรันดร์เป็นลูกของพระเจ้า ในพระธรรมหนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อที่สิบเจ็ดถึงสิบแปดได้บอกว่า ในการได้เข้าส่วนร่วมเป็นหนึ่งเดียวกันกับพระคริสต์นี้ ความรักอากาเป้แบบพระเจ้าจึงได้เกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ครบถ้วนในตัวเรา ทั้งวิญญาณและจิตใจ เราจึงมีความมั่นใจในวันพิพากษาที่เรามีความมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยมก็เพราะวิญญาณและจิตใจของเราขณะที่อยู่ในโลกนี้นั้น เป็นวิญญาณและจิตใจที่เหมือนกับวิญญาณและจิตใจของพระคริสต์ ไม่มีความกลัวในความรักอากาเป้แบบพระเจ้า แต่ความรักอากาเป้แบบพระเจ้าที่สมบูรณ์ครบถ้วนภายในเรา ขจัดความกลัวออกไปจนหมดสิ้น เพราะความกลัวไม่มั่นใจในความชอบธรรมของตนเอง ทำให้เกิดความคิดฟ้องผิดว่าถูกตัดสินลงโทษ ดังนั้นผู้ที่ยังกลัวอยู่ไม่มั่นใจในความชอบธรรมของตนเอง กลัวการถูกลงโทษในวันพิพากษา คือผู้ที่ยังไม่มีความรักอากาเป้แบบพระเจ้าที่สมบูรณ์ครบถ้วนภายในเขา ในพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่หกข้อที่สิบสี่ได้บอกว่า โดยฤทธิ์อำนาจของพระองค์ พระเจ้าทรงให้องค์พระผู้เป็นเจ้า พระเยซูเป็นขึ้นจากตาย และพระองค์จะทรงให้เราทั้งหลายเป็นขึ้นใหม่ด้วย ใช้สิทธิ์เมื่อไหร่ก็รอรับร่างกายใหม่ ร่างกายแบบสวรรค์ได้เลยทันทีนะครับ